ไม่ได้เล่นไอ้นี่มานานแล้วมึงอะเล่นซ่อนหาอ่ะไอ้โดมโดมโดม โดมนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหายตัวไป ไปตามไป ตามไปถึงแล้ว เจอแล้วมาเอารางวัลนะ
พอแล้ว ว้าว
โอ้ ไป เอาอันอาจจะฟุก อาจจะฟุกเดี๋ยวเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง เดี๋ยวหลบไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา หาตัวนะหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกส่องไปทั้งตัวด้วยเจ็ดแปดเก้าสิบ ไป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  ทางไหนทางไหน
เจอแล้วครับ เก่งมาก
หนึ่งไปสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดหายตัวนะแปดเก้าสิบไป ไปไปนะ ไปไปหา ลงอย่ายุ่ง หาหาหา ลงมันจัดเลยอ่าทีนี้ จะใช้ความรู้สึกเรา เราจะไม่ใช้ตัวนี้ ไหนอยู่ไหน ไปเรื่อยอย่าอยู่ไหน อยู่ไหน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  เออ เออ อย่าเยอะเลยเยอะแล้ว สุดยอดดี โอเคแล้ว